บ้านเต้ ทัตพงศ์หายหน้าชีวิตพลิกเป็นพ่อค้าลอดช่อง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ใครหลายคนชื่นชอบและคิดถึง นั่นคือหนุ่มเต้ ณัฐพงษ์ พงศทัศน์ และเปลี่ยนชื่อเป็นสุกล พงศทัศน์ ปัจจุบันชื่อปัณฑพล วิสิทธิ์วัชระมงคล อายุ ห้าสิบหก ปี เป็นคนจังหวัดพิษณุโลก เป็นลูกชายของผู้ช่วยศาสตราจารย์คิดและนางศศิภา พงศทัศน์ มีพี่ชายหนึ่งคนและพี่สาวหนึ่งคน เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบชั้นปวส จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคภาคพายัพ ปริญญาตรีและโท ที่มหาวิทยาลัยเกริก คณะนิเทศศาสตร์ สาขาโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ซึ่งได้รับรางวัลโลดเรียนดี และในปีพ.ศ. สองห้าสามหนึ่ง ทัศพงศ์แสดงภาพยนตร์เรื่องคุณรู้ไหมว่าผมรัก และแสดงซิทคอมเรื่องบางรักซอยเก้า ในปีพ.ศ. สองห้าสี่หก และซิทคอมเรื่องบ้านนี้ที่บางรัก ในพ.ศ. สองห้าห้าสาม หลังจากที่เขาเองหายหน้าตาจากวงการบันเทิงไปสักระยะ โดยเขาได้มีโอกาสออกมาพูดเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตตัวเองที่ผันตัวไปเป็นพ่อค้าขายทุเรียนที่มีรายได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้าน จนกระทั่งเจอโควิดทำให้ชีวิตต้องเผชิญกับวิกฤตหนัก เป็นภาระ สิบ ล้านบาท รายได้ร่วงลง จนบ้านต้องถูกยึด โดยเขาเผยว่าตอนช่วงกำลังรุ่งเรืองมีบ้านสองหลัง ทุกอย่างกำลังไปด้วยดี จนชีวิตเจอปัญหา เริ่มต้นตอนเป็นนักแสดง พอเงินไม่ค่อยเข้าตามระบบเราก็เริ่มมีความผิดพลาด ผมคิดว่าความคิดพลาดของผมคือดันไปซื้อผ่อน ทุกอย่างในชีวิตเราเราคิดว่าเราพร้อม แต่จริงๆแล้วเราไม่เคยพร้อมเลย เริ่มจากการทำลอดช่องเส้นทุเรียนจนเป็นที่ถูกใจของนักท่องเที่ยว ชาวจีน นอกจากนี้ยังทำกิจการหมูทุบ ทุเรียนฟรีซดรายสำหรับนักท่องเที่ยวที่ซื้อกลับต่างประเทศ และมะม่วงอบแห้งสูตรหวานน้อย ซึ่งขายดีมากๆ นอกจากนี้ เต้ ทัตพงศ์ยังเล่าถึงชีวิตต่อว่า เริ่มขายตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง ต้นปี เริ่มตั้งแต่เดือนละแสน ไปถึงเดือนละสามแสน สี่แสน ตุลาคมมีรายได้หนึ่งล้านบาท พอพฤศจิกาก็ได้หนึ่งล้านห้า ธันวาหนึ่งล้านแปด และมกราสองล้านหนึ่ง กุมภานั้น สามล้านมันเริ่มดัง เขาเอาโทรศัพท์มาไลฟ์ที่บูธ แล้วก็นับ ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนนับ เอาแล้วสบายแล้วเป็นบูธในห้าง มี สิบเอ็ด สาขา แหล่งท่องเที่ยวเดือนที่ขึ้นสามมนก็คุยกันว่า สี่ ล้านได้ไม่ยาก ผมไปคุยที่เชียงใหม่จะเอาบูธไปตั้งให้พื้นที่ กะว่า สี่ ล้านถึงแล้ว ภาระเยอะใช่หรือเปล่าบ้านสองหลัง สิบ ล้าน ผมคิดว่าเรามีโอกาส สาม ปีถ้าเราคืนทุน ใช้หมดแน่ เพราะยอดขนาดนี้ จนกระทั่งโควิดระบาด เตรียมสั่งของไว้รับนักท่องเที่ยวในเดือนเมษา สาขาเดียวที่รายได้ หนึ่ง ล้านทั้งเดือน เหลือแค่ แปดพัน บาท เรียกได้ว่าพลิกเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มเต้นั้นต้องตั้งสติและเริ่มต้นใหม่เลยทีเดียวค่ะ